อร่อยนะ อร่อยนะ ดูเส้นดีกว่า อืม อืม เส้นคือหนึบ ดีเลยอ่ะ อ่ะฉันให้คะแนนเส้น
อืม
แต่ด้วยความแบบรสชาติแบบไม่ได้เผ็ดแต่เราเลือกกันกะหรี่เนาะมันก็ไม่ได้เผ็ดอยู่แล้วไง แต่เรื่องความเข้มข้นฉันให้ ต่อมาค่ะ หม่าล่าอ่ะ
จีนแม่จีน
ชอบ มาที่จีนนะคะ ประเทศจีนหม่าล่าค่ะหม่าล่าเนี่ย เราก็ชอบนะ แรง มันไม่ได้เผ็ดแบบนั่นนะแต่คำว่าแรงคือแบบกลิ่นเครื่องเทศอ่ะ
ฉุนขึ้นมาตีขึ้นมาเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ มันคือกลิ่นแบบของแท้ origi อะบางแบบที่เรากินชาบูแล้วกิน หม่าล่าบางทีมันก็แบบลดลดตัดทอนมาแล้วคือ อันนี้คือแบบ very จะบอกว่าฉันเคยไปสิงคโปร์เมื่อแบบก่อนที่หม่าล่ามันจะฮิตที่เนี่ยเขาเดินผ่านแล้วบอกโอ้โหร้านอะไรอ่ะทำไมกลิ่นเป็นอย่างนี้ คือไม่รู้ว่ามันคือแบบอ๋อหม่าล่ากลิ่นมันแรงมาก
ซึ่งกลิ่นเหมือนตอนนั้นเลยเหรอหมายถึงว่าแรงแบบนั้นเลยเหรอ
อืม อืม แต่วุ้นเส้นกูดีมาก
อืม
หลังแบบ แห้งๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ตื่นเลยเหรอ
ตื่น เออ แล้วก็ความชาลิ้นน่ะ มีอยู่จริง
ชารู้สึกชา
อืม
ชาจริง อืม
ยังไม่อยากไปยังไม่อยากไปของยังไม่อยากไปอยากไปเกาหลี
อืม ยังไม่อยากไปเลยให้มันดี อ่ะ ลอง อันนี้นะคะมาที่แห้ง เมื่อกี้อะจะบอกว่าเผ็ดอะยังเบอร์สามใช่ป่ะ อันเนี้ยเบอร์ห้าจ้ะ อีกห้าเม็ดของเกาหลี อุ้ยอันเนี้ย
อันนี้รักคุ้นเคยอยู่แล้ว
คุ้นเคยแต่จะบอกว่าเผ็ดระดับห้ามันก็เผ็ดจริง นี่ว่าแบบถ้าให้เลือกกินจริงๆอะ ก็รู้สึกว่า อันนี้มันก็รู้สึกสะใจอะแต่อันเนี้ย
อืม
รู้สึก ด้วยความที่เราไม่คาดหวังว่ามันจะอร่อยแล้วไปไปมามา
ดันดี
มันจะดีว่ะ
อร่อย
แล้วเป็นไงพออันนี้ใส่ชีสไปแล้วละมุนขึ้นไหม
นี่ว่าดีขึ้น นี่ว่าอร่อยเพราะใส่ชีสเออหรือว่า มันทำให้เผ็ดน้อยลง
เออป่ะ
เพราะเราใส่ชีส
ตอนนี้พี่ไอซ์ไม่เผ็ดเลยอ่ะ
มัน ก็แบบ
โอ้กินมาสามถ้วยแล้วนะแม่
ก็แบบได้อะถือว่าเป็นความเผ็ดที่แบบ
กินเผ็ดจัด
ได้
อืม
อ่ะ ลอง
<laughs>
อุ้ย
อืม
เอาไปไหนอ่ะ
ระวังร้อนนะ
ไง
ร้อนไหม
พอดีเหรอ
ไม่พอดีเลยอ่ะ
โอ้ย
เธอไป อันนี้ดิฉันให้เธออันนึง
โอ้โหแม่
อืม บ้า มันดีมากอ่ะ โอ้โห คือแบบเรื่องความเผ็ดต้องให้แม่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จะบอกว่าแบบอันเนี้ยฉันให้อันดับหนึ่ง แต่ขอให้แบบ นี่ว่า ฉันเคยซื้อซอสมากินแล้วฉันรู้สึกมันไม่ได้รสชาติอะไรเลยนอกจากเผ็ด แต่วันนี้มันกลับแบบรู้สึกกลมกล่อมอาจจะเป็นเพราะเราใส่ชีสลงไปหรือเปล่ามันเลยรู้สึกแบบนัว